สวัสดีเพื่อนๆชาว pokemongo ทุกคนนะครับ ก็ในเดือนฮาโลวีนแบบนี้นะครับ ก็มีกิจกรรมใหม่นะครับ ที่มาอัปเดตให้เพื่อนๆนะครับ นั่นคือกิจกรรมวันวิจัยเดธมาสและเดธมาสร่างกาล่านั่นเองนะครับ โดยกิจกรรมวันวิจัยนี้นะครับ จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบเก้า ตุลาคม ตั้งแต่เวลาบ่ายสองจนถึงห้าโมงเย็นนะครับ ซึ่งจะมาพร้อมกับโปเกมอนเด่นนะครับ ที่ปรากฏอยู่ในภารกิจงานวิจัยภาคสนามธีมอีเวนต์นะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะต้องหมุนเสานะครับ เพื่อรับงานวิจัยภาคสนามนะครับ ภายในเวลาบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นของวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนั่นเองนะครับ ซึ่งของรางวัลจะเป็นการเผชิญหน้ากับโปเกมอนเด่นอย่างเดสมาร์ทและก็เดสมาร์ทร่างกาล่านั่นเองครับ ซึ่งเจ้าสองตัวนี้นะครับ จะเพิ่มโอกาสในการเจอตัวสีแตกต่างหรือ shiny มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ และก็ไม่ได้มีแค่เจ้าเดสมาร์ทแล้วก็เดสมาร์ทร่างกาล่าที่อยู่แค่ในงานวิจัยภาคสนามเท่านั้นนะครับ ยังมีโปเกมอนที่จะปรากฏในการเผชิญหน้าในธรรมชาตินะครับ โดยจะมีโปเกมอนดังนี้นะครับ มีคาราคาระ จิกุซากุมะ จิกุซากุมะร่างกาล่า โยมาวารุ แล้วก็ทาเทท็อปนั่นเองนะครับ ซึ่งห้าตัวนี้มี shiny นะครับ แต่ว่าไม่ได้เพิ่มโอกาสในการเผชิญหน้ากับ shiny นะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะได้เจ้าเดธมาร์ทแล้วก็เดธมาร์ทร่างกาล่าแบบจุกๆเนี่ย สามารถซื้อตั๋วงานวิจัยแบบจำกัดเวลาแบบเสียเงินได้ที่ร้านค้าได้นะครับ โดยเมื่อเพื่อนๆซื้อตั๋วนี้นะครับ จะได้รับงานวิจัยแบบจำกัดเวลาที่ให้เพื่อนๆท้าทาย เพื่อทำงานวิจัยภาคสนามให้เสร็จสิ้น แล้วก็จะได้เผชิญหน้ากับเดธมาร์ทแล้วก็เดธมาร์ทร่างกาล่านั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าจะได้จับเจ้าสองตัวนี้เนี่ยแบบจุกๆกันเลยทีเดียวนะครับ และในร้านค้านะครับก็ยังมีไอเทมอวตารนะครับที่ให้เพื่อนๆซื้อเพื่อมาตกแต่งอวตารของเราให้เท่ยิ่งขึ้นนะครับ โดยจะเป็นหน้ากากลูคาริโอ แล้วก็ยังมีหน้ากากโปเกมอนตัวอื่นๆอีกมากมายที่ขายในร้านค้าอีกด้วยนะครับ เรียกได้ว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมเล็กๆเพียงวันเดียวนะครับ แต่สามารถให้เพื่อนๆได้ลุ้น shiny ได้ถึงสองตัว ก็คือเจ้าเดธมาร์ทแล้วก็เดธมาร์ทร่างกาล่านะครับ เรียกได้ว่าเป็นทีมโปเกมอนผีที่มาพร้อมกับฮาโลวีนที่จะถึงกันเลยทีเดียวนะครับ ใครนะครับที่ไปเล่นกิจกรรมนี้ก็ขอให้โชคดีได้ shiny ตัวดีๆ กลับมาใช้ประโยชน์กันทุกคนเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ